สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องของเจตาพารวยเนาะ ในทางช่อง YouTube เนาะค่ะ มื้อนี้เจตาก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนาเนาะ วันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ เจตาจะมาวางให้เบิ่งประวัติก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งประวัติของลุงส่งก่อนที่ผ่านมา วันที่ ยี่สิบสอง เนาะค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นห้าเข้าไป ศูนย์ห้าค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะของลุงส่ง แนวทางเพิ่น ศูนย์ห้า ล่าง มีไผใดไผตามลุงส่งบ่ค่ะ ไผใดก็ดีใจนำเด้อค่ะ ไผใดคอมเมนต์มาในเด้อ ไผใดไผโชคไผมาน อ่ะ ลุงส่งก็หลุดไปสองเนาะค่ะ สองงวด วันที่ยี่สิบสองเพิ่นเข้าไปเนาะ ดีใจนำค่ะ สำหรับผู้ตามลุงส่งไผใด กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเจตาพารวยเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เอฟ ซี ลุงส่งจับตามองค่ะ มาแล้ววันที่ ยี่สิบห้า แนวทางของลุงส่ง เตรียมแคปหน้าจอค่ะ เตรียมแคปหน้าจอไปจะไปต่อกับลุงส่งเนาะ ลาวพัฒนาของลุงส่งวันที่ ยี่สิบห้า สองทุ่มครึ่งค่ะ ไปใหม่มาไปต่อค่ะ มาไปต่อของลุงส่งเพิ่นก็เข้าไปเนาะล่าง นี่ก็แนวทางใหม่ของเพิ่นค่ะพี่น้อง แนวทางใหม่ไปต่อ วิ่งรูดค่ะ วิ่งรูด วิ่งรูดสามกับสองค่ะ สามตัวหกหางค่ะ แต่เพิ่นเด่นมาสี่หางเนาะค่ะ เพิ่นวงกลมให้มา เด่นสี่หาง หกหางเนาะค่ะ ทั้งหมด มีสามสาม เจ็ดสามค่ะ สามห้า สามแปด นี่ร่องค่ะ ร่อง ร่องสองสี่ สองแปดค่ะ สามตัวสามหาง ห้าสามสาม ห้าสามห้า ห้าสามแปดค่ะ เด่นสี่หางเด้อค่ะพี่น้อง จับตามองของลุงส่ง วิ่งรูดเพิ่นเด่น วิ่งรูดเด่นสามค่ะ ร่องสอง เด่นที่สามรองที่สอง เด่นเน้นนี่สี่หางค่ะ สามสาม เจ็ดเจ็ด สามห้า สามแปด นี่ร่องเพิ่นสองคู่เนาะ สองหาง สามตัวเท่ากันค่ะ สามตัวเด่นทอกัน พิจารณาค่ะพี่น้อง เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางค่ะพี่น้อง พิจารณาเอาเนาะ ชอบกระจัดค่ะ ขัดกระพานของลุงส่ง แนวทางของลุงส่ง ตามต่อค่ะแคปหน้าจอไปต่อเป็นของใครอปอยเปตค่ะอปอยเปตของเพิ่นวิ่ง เพิ่นให้น้อยๆห่างค่ะพี่น้อง วิ่งหากับเขาหาเนาะหาบนหาล่างเนาะค่ะ ห้าบนห้าล่างห้าหกแปดศูนย์ห้าค่ะ แนวทางของอปอยเปตเนาะ เบิ่งประวัติเพิ่นจักหน่อยค่ะเบิ่งประวัติจักหน่อย ยังบ่หลุดเข้าไปสองอยู่ค่ะรูดตัวเดียว รูดสองตัวเดียว รูดสองตัวเดียวเนาะ อันที่สามหลุด ก็ถือว่ายัง ขันเข้าสองตัวมาหนึ่งตัวก็ถือว่ายังบ่ทันหลุดเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณอปอยเปตค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะค่ะ แนวทางใหม่ของเพิ่นมาลุ้นกันต่อไปใหม่เนาะค่ะ สองตัวไม่มากับไปใหม่ ไปมือใหม่ค่ะของอปอยเปต ไปวันที่ยี่สิบห้าเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบห้า มาไปลุ้นกันใหม่ ไปต่อไปใหม่ น้อยๆหางพี่น้อง กราบขอบบุญขอบคุณอปอยเปตหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเจตาเนาะ ขาดบ่ได้แล้วก็คือ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ที่เพิ่นเข้ามากดไลค์กดแชร์มากดคอมเมนต์เนาะค่ะ มากดแชร์แล้วก็มาคอมเมนต์ คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังแรงใจ มีอะไรผิดพลาดเนาะค่ะมีอหยังที่เจตา ผิดพลาดไปเขียนผิดแน่เว้าผิดแน่ค่ะกราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะ อย่าถืออย่าซ่าเนาะ ติมาเนาะค่ะติมาชมมาน้อมรับคำติชมเนาะค่ะกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆ เอามาเป็นรุ่นอปอยเปตกันต่อค่ะ รุ่นลาวพัฒนาของอปอยเปต เพิ่นให้น้อยๆแข็งๆดอกค่ะพี่น้อง วิ่งรูดค่ะเก้า วิ่งรูดเก้า สองตัวนี่สามหาง สองตัวสามหางเก้าสามค่ะเก้าสี่เก้าห้า มีแค่นี้พี่น้องหกหางขันไปกลับเนาะ ไปกลับหกหาง สามตัวไม่มี ของอปอยเปต ถือใจ เอฟ ซี ผู้มักหน่อยเนาะพี่น้อง อ่ะพิจารณาค่ะเป็นเพียงแนวทางเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ชอบกระจัดขัดกับผ่าน อปอยเปตเพิ่นให้มา หน่อยๆแข็งๆแคปหน้าจอค่ะไผจะไปต่อกับอปอยเปตเนาะ ไปต่อค่ะไปต่อ ของไผน้อของดาดาพารวย คนสวยในช่อง ดาดาเพิ่นก็เข้าไปโตวิ่งอยู่เนาะค่ะ ถือว่าบ่หลุดค่ะของดาดา วันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมา ห้า หกแปดศูนย์ห้าเนาะค่ะห้าบนห้าล่างค่ะ ของดาดาพารวยดา ดาดาพารวยคนสวยในช่องเนาะ คนสวย หลุดไปคนสวยบ่เป็นหยังค่ะ สิบแปดเข่าอยู่ค่ะ ให้เบิ่งสามงวดเนาะ ไปต่อกับดาดาค่ะกราบขอบบุญขอบคุณดาดาพารวยค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ คนสวยในช่องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เฮามาไปใหม่รุ่นต่อค่ะ แนวทางใหม่ของเพิ่นเบิ่งประวัติไปแล้วสามงวดเนาะค่ะ พี่น้องของดาดา หลุดไปก็มีก็บ่เป็นหยังค่ะ ให้กำลังแรงใจกันคือเก่า เจตาก็ให้กำลังใจเด้อค่ะ ดาดาพารวย คนสวยในช่องให้กำลังใจกันค่ะ ว่าเลขจะเข้าเลขจะหลุดเนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะ ดาดาพารวยค่ะ ไปลุ้นต่อ ลุ้นต่องวดใหม่ของเพิ่นหน่อยๆคือกันพี่น้อง หน่อยๆแคนแคนสองหาง วิ่งลูด วิ่งลูด เก้ากับศูนย์ค่ะ เก้า กับศูนย์ สองตัวนี่สองหางคือเก้าค่ะเก้าศูนย์ห้าสี่ เก้าศูนย์กับห้าสี่ กลับพี่น้องกลับให้พร้อมเรียบร้อยศูนย์เก้าสี่ห้า สามตัวค่ะสามตัวสี่เก้าศูนย์ สี่ตัวเนาะค่ะสี่ตัวเพิ่นก็มี อ่า งวดนี้เพิ่นให้มาหางเดียวค่ะสี่ตัว สี่ตัวมีหางเดียวเนาะค่ะ ห้าสี่เก้า ศูนย์ วิ่งรูดเพิ่นเด่นทอกันเด้อค่ะพี่น้องเด่นเท่ากันเนาะ ดาดาพารวย วงกลมเก้ากับศูนย์เด่นเท่ากัน เน้นกะทอกันค่ะ เก้าศูนย์ห้าสี่ สามตัวสี่ตัวพิจารณาค่ะพี่น้องอะไรก็เกิดขึ้นได้ ดาดา พารวยเนาะค่ะห้าสี่เก้าศูนย์สี่ตัวของเพิ่น ลุ้นกันใหม่เนาะค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้คือว่านั่นแหละ บ่แน่บ่นอนเนาะค่ะเป็นเพียงแนวทางเนาะ แตกสามตัวก็มีสี่ตัวก็มีเนาะค่ะเป็นเพียงแนวทางเนาะไปลุ้นกัน ชอบก็จัดค่ะขัดก็ผ่านแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับดาดาพารวย แคปหน้าจอเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ โชคดีในวันจันทร์ที่สองทุ่มครึ่งวันที่ยี่สิบห้าเนาะ ขอให้พี่น้องมีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันทุกคนค่ะ สุขภาพย่อมมาก่อนเสมอ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ